ถ้าคุณยังไม่รู้ข่าวนี้ คุณอยู่หลังเทรนด์แล้วนะ The Viral Hits Spotlight มาแล้วค่ะ แซบทุกซีน แซบทุกโมเมนต์ ที่คุณห้ามพลาดก่อนใคร สวัสดีค่ะ ก้านเฟิร์นค่ะ มาเจอกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ เจนนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณไม่ได้เปิดตัวละคร แต่เปิดตัวธรรมะ เจ้าตัวเตรียมบวชสามเณรี ได้ฉายาทางธรรมว่า ธรรมกัลยาณี ทั้งสวย ทั้งสายบุญของจริงค่ะแม่ อีกคนที่หายไปเงียบๆ คือไปรท์พิชยทัศน์เพราะปวดตาหนักมาก จนคนคิดว่าอาจมองไม่เห็น ตอนนี้กลับมาพร้อมลุคสาวแว่นสุดชิค พร้อมบอกกับทุกคนว่า อย่าลืมดูแลตัวเอง โบกี้ไลออนก็มาแล้วนะจ๊ะ ไม่ได้มาแค่ร้อง แต่ประกาศเปิดตัวหนังเรื่องแรก และบอกเลยว่าเลิกเติมหน้าแล้วค่ะ เพราะตอนนี้รักตัวเองแล้ว อ๋องสิทธานคือไม่พูดไม่ได้แล้ว ลงรูปหุ่นฟิตกล้ามแน่น กล้ามแน่นจนแฟนคลับถามว่า นี่เล่นหนังหรือเล่นออกมาให้ดูคะคุณ ส่วนคู่จิ้น เอมมี่ บอนนี่ แฟนคลับเปย์จนงง ยอดของขวัญรวมทะลุล้าน ของจริงคือไม่ได้มาเล่น ๆ มาเต็มมากค่ะ นี่แค่ข่าววันนี้ยังดุขนาดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม The Viral Hits Spotlight เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย